สวัสดีวัยรุ่นพนมนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง ROV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ
เอาเลยครับ สวัสดียามดึกทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่าวงแหวน Shangrilla นะครับมาดูซิว่ากิจกรรมนี้คุ้มหรือเปล่าน่าเติมหรือไม่ แล้วก็รูปแบบของกิจกรรมเป็นยังไงวันนี้ ที เอ็ม ซี มีคำตอบนะครับ สมมติคุณเปิดแล้วเกมใหม่นะครับมันจะขึ้น หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ส่วนระยะเวลาของมันจะเริ่มแต่วันนี้ถึงวันที่ แปด ตุลาคมนะครับ ก็ราวๆ หก วันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ หกถึงเจ็ด วันนะครับ ประมาณนี้สำหรับรูปแบบของกิจกรรมเนี่ยจะมาในรูปแบบของวงแหวนเวทนะครับ ส่วนอัตราการออกของมันเนี่ยอยู่ที่ หมายถึงว่ากล่องหรือว่า skin ถาวรนะ โอกาสออกอยู่แค่เพียง ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น อิโมจิเอฟเฟกต์ชิ้นส่วนรูเนี่ยอยู่ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกคน ถ้าให้พูดง่ายๆเนี่ย อันนี้มันไม่ต่างจากกล่อง skin ถาวร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เพราะว่าอะไร สมมุติคุณสุ่มครบ ห้า ครั้งแล้วนะครับ คุณจะได้เป็นกล่องเนี่ย มันจะสุ่มหนึ่ง skin ที่คุณยังไม่มีให้คุณนะ คุณไม่มีโอกาสได้เลือกนะครับ หมายความว่าคุณเสียไป สองร้อยห้าสิบ คูปอง คุณจะได้ skin ในนี้ หนึ่ง skin นั่นเองนะครับ ถ้าคุณได้ skin พวกเนี้ยผมว่าไม่คุ้มหรอก skin พวกเนี้ย Butterfly skin ซานิดเนี่ย เพราะว่ามันค่อนข้างเก่าแล้วนะครับ เอฟเฟกต์ skill ต่างๆ มันค่อนข้างที่จะจางนะทุกคน ฉะนั้นผมไม่แนะนำให้ใครอ่าสุ่ม ถ้าสมมติคุณมี skin พวกเนี้ยอย่าเพิ่งสุ่มดีกว่า สมมติแบบว่าคุณไม่มี สาม skin เนี่ยค่อยน่าสุ่มหน่อย skin นาตายา skin เอนโซ skin แอสทริดนะครับ สมมติคุณได้ สาม skin เนี่ยโคตรคุ้มในราคา สองร้อยห้าสิบ คูปองนะ ถือว่าคุ้มมาก นะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมนี้ถ้าใครอยากสุ่มก็สามารถไปลองสุ่มกันได้นะครับ ก็การันตี สองร้อยห้าสิบ คูปองได้ หนึ่ง skin แน่ๆ แต่ว่าจะได้ skin ไหนก็อีกเรื่องนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยชิ้นส่วน skin วูคองมาอีกแล้วทุกคน อาจจะไม่ได้ทำนะ เพราะว่าโอ้โหเดือนที่แล้วเดี๋ยวผมคิดว่าผมมีหวังทุกคน เพราะว่า มีหวังได้ RV Creator ขับ แต่ว่าเราไม่ได้แล้วทุกคน เพราะว่าเออเขาเอา Facebook Short ออกไปแล้ว เขาบอกว่า Facebook Short เนี่ยเราไม่นับแล้วนะครับ โอ้โห แล้วกูทำมาตั้งเดือนนึง อยู่ดีๆ จะไม่นับก็ไม่นับเลยเหรอ ประมาณนี้ทุกคนสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยก็ ถือว่าเป็นกล่อง skin ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ว่าได้นะ แต่ผมเชื่อว่าต้องมีคนสุ่มแล้วก็ได้ skin แล้วแต่ว่าผมว่าน่าจะน้อยนะ เพราะว่าโอกาสออกมันน้อยมากๆทุกคน นะครับ ฉะนั้นผมไม่แนะนำให้ใครเติมนะ โอเค ประมาณนี้สำหรับวันนี้นะ กิจกรรมวันนี้ก็จะมีแต่เพียงเท่านี้แหละ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปเราจบกันบ้าง แล้วก็แจกเงินกันนะครับทุกคน แจกเงินคนละยี่สิบบาทนั่นเองนะครับ โอเค เราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปของเราจบกันบ้างนะครับ Sekiro Die Twice วันนี้เพิ่งโหลดเกมนี้มาเล่นนะทุกคน ปวดตาชิบหายเกมบ้าอะไรก็ไม่รู้ สวัสดีคุณไมเดียด้วยนะครับ ขอบคุณมาเป็นคนแรกเลยเจ้าของวันเกิดยังหลับสนิท จะ support ไปเรียนล้าน sub เลยนะครับรักมากๆนะครับ ขอบคุณมากนะคุณไมเดียนะครับ ก็เรียกได้ว่าล้าน sub เนี่ยไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะ แม่งเลย ยังไงต้องสู้กันต่อไปนะครับ สวัสดีคุณบอลด้วยนะครับ ขอแสดงความยินดีกับคุณเดนิวด้วยนะครับที่ได้ Valor Pass Happy ดีคุณเดียนะครับ ขอให้มีความสุขทุกวันสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับกิจกรรมเก้าคูปอง skin สวยมากครับคุ้มมากครับได้ลูกแก้วสองทองคำตั้ง สิบ ลูกใช่ครับผมบอกเลยสมมติใครเติมดีๆเนี่ยเสียแค่ หกสิบ คูปองคุณได้ skin แบบ rare ๆสวยๆเยอะแยะเลยนะครับ คุณเอ็นิวก็มาขอบคุณนะครับสวัสดีคุณยูอาร์ก็เซนนะครับนึกว่า limited สีส้มนะอีชานี้นะครับ skin ยินดีกับคุณเอ็นิวด้วยนะครับเหมาะสมมากเลยครับให้พี่ดีพี่เดียมีความสุขมากๆนะครับรักกับพี่ชายนานๆนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีคุณอาร์ทูเรียด้วยนะครับ Happy birthday Miss เดียนะครับ Miss เดียนะครับผมอ่า Missus ต้อง Missus Congratulation to you นะครับเอ็ดนิวด้วยนะครับแล้วก็ที่ได้ Valor Pass นะครับคลิปที่แล้วผมมาไม่ทันไม่เป็นไรนะครับคุณอาร์ทูเรียนะครับไม่ไม่เป็นไรนะสวัสดีคุณวันนี้ด้วยนะคุณอันนี้เดี๋ยวทักผมมาทุกคนคนนี้เขาได้ เงินยี่สิบบาทเดี๋ยวผมไปแล้วนะคุณเอนะครับแคป เข้าไปหน้าตัวเองอ่ะหน้า YouTube เดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันสวัสดีคุณเอ็ดนิวด้วยนะครับ เดือดขอบคุณครับผมเฮฟวี่ดีน้องเดียดินี่ด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีคุณมาแล้วคนที่หนึ่งด้วยนะครับสวัสดีคุณโจเซฟโจสตาร์ด้วยนะครับโหผมจะได้อยู่แล้วไม่ขึ้นไปอีกนิดนึงวะอ๋อทำว่าทำไมพี่เอวาถึงใช้ skin แต่กากๆนะพี่เขารวยแต่มันไม่ใช่ skin เฮฟวีดีครับผมขอให้อยู่ด้วยกันยาวๆนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีคุณชลทานด้วยนะครับเฮฟวีดีนะครับพี่เดียขอให้มีความสุขแล้วก็ร่างกายแข็งแรงนะครับโอ้โหเฮฟวีดีเต็มเลยสวัสดีคุณซินเอโดนะครับ Happy birthday นะครับคุณเดียนะครับขอให้ร่างกายแข็งแรงมีความสุขมากๆและอยู่ด้วยกันนานๆครับผมขอบคุณมากนะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเติมเอง ไม่ได้เป็นไรเดี๋ยวผมเติมเองโอ้โหโหทำไมดูเศร้าจังเลย เฮ้ยอย่าเพิ่งคุณเซเนโออย่าเพิ่งผมมีแพ็กเกจจะมาเสนอแล้วกันเดี๋ยววันนี้ผมส่งข้อความไปหาเหล่าขาประจำทุกคนนะครับแต่ว่าสมมติใครตอบเร็วเนี่ยก็จะได้นะอันนี้บอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อนทุกคนเผื่อใครแบบว่าดูอยู่นะครับก็คุณอันนี้นะ คุณอะไรเนี่ย คุณ เอ เอ นะครับทักมาได้เลยนะครับในเพจ Tenkotii Shop นะครับ Tenkotii Shop เพจนี้นะ Ten T N K O T I I ยิบแล้วก็ในใน Facebook นะทุกคนเขียนอย่างนี้นะแล้วก็ทักผมมานะครับแล้วก็แคปหน้าจอหน้านี้มา เข้ามาที่ช่องหลักแล้วแคปหน้าจอหน้านี้มาให้คุณเป็นให้ผมรู้ว่าคุณเป็นเจ้าของช่องนั้นนะครับแล้วก็ส่งมาในแชทนั้นแล้วกันนะครับแล้วก็ส่งเลขบัญชีกับหรือว่าจะสมมติให้ผมเติมเป็นคูปองให้ก็ส่ง Open ไอ ดี มานะครับตามนี้เลยนะครับถ้าอยากได้ตังค์ก็ส่งเลขบัญชีมาแล้วกันนะครับประมาณนี้เลย นะฮะเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยว่าขาประจำเนี่ยใครจะได้กันบ้างนะผมทำการ list ชื่อหมดแล้วทุกคน นะครับสมมุติได้เป็นอันก้าไมเดียในสุ่มใหม่นะทุกคนแต่ถ้าสมมติได้อันอื่นก็เรารับกันสี่คนนะมาดูซิว่าใครจะได้กันบ้างตอนแรกผมคิดว่าไม่ไม่มีคนน่าจะได้กิจกรรมนี้เยอะขนาดนี้แต่ว่ามาแล้วคนแรกก็คือ คุณซินเอนนิโอนั่นเองนะครับได้ไปแล้วคนแรกครับยี่สิบบาทของเราน้อง คุณเซคุณเซเนโดก็ดวงดวงไม่ค่อยมีเลยวันนี้มาแล้วครับต่อไปคนที่สองจะเป็นใคร ไปดูกันเลย มาแล้วมาที่ มาที่คุณโอ้โหคุณอาทูเรียนะครับรับไปยี่สิบบาทเอาไปเลยนะครับโอเคคุณคมกิจได้เล่นไหมวะน่าจะไม่ได้เล่นปะเอ้ยต้องไปย้อนดูนะครับว่าคุณคมกิจได้หรือเปล่าต้องไปเช็คอีกทีนะแต่ว่าคุณอาทูเรียคุณอ่า คุณเอาแล้วคุณ คุณคมกิจมีชื่อด้วยโอ้โหเดี๋ยวต้องมาดูนะครับว่าคุณคมกิจเล่นกิจกรรมนี้หรือเปล่าถ้าไม่มีต้องสุ่มใหม่นะโอเคต่อไปคนที่สี่ของเราใครจะได้ยี่สิบบาทนี้ไป ถ้าได้ซ้ำได้สุ่มใหม่นะทุกคน โอ้โหคุณไมดีนะครับต้องสุ่มใหม่นะครับมาเลยครับมาแล้วดูเดือดตอนนี้ดูเดือดแล้วดูเดือดเลยครับคนที่สี่คนที่ได้ก็คือ ตื่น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 โอ้โห คุณโจเซฟโจสตาร์นะครับโอเคเดี๋ยวผมไปดูดีกว่าว่าคุณคมกิจมาเล่นกิจกรรมนี้หรือเปล่าทุกคน ผมจำไม่ได้ว่าคุณคมกิจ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 อุ้ยคุณคมกิจไม่ได้มาเล่นกิจกรรมนี้ทุกคนไม่นะ โอเคสุ่มใหม่ทุกคนเมื่อกี้นี้ก็มีคุณซินเอนิโอ คุณ โจเซฟและคุณอาร์ทูเรียนะครับที่ได้ไปนะครับโอเค เฮ้ยสุ่มใหม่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  แหมได้คนเดียวสี่สิบบาทมันจะเหลือกันไปแล้วทุกคน มา มาใครจะได้เป็นคนที่สี่คนที่สี่ของเราคือคุณ ยู อาร์ โอ้โหสุ่มใหม่ครับผม <laughs> ยู อาร์ อะไรคุณเดีย ได้แฟนผมแล้วทุกคน นะครับโอ้โหแล้วผมไม่เอาชื่อออกด้วยไม่ตัวเลขไม่อย่างอย่างเยอะตอนเนี้ย คุณ ชลทานนั่นเองนะครับโอเคทั้งสี่คนนี้นะครับได้แก่คุณโจเซฟเฮ้ยคุณโจเซฟโจตาถูกแล้วนะครับคุณซินเนนิโอแล้วก็คุณชลทานแล้วคุณอาร์เทเรียนะครับสี่คนนี้นะถ้าจะไม่ผิดนะก็แคปหน้าจอตัวเองมานะครับแล้วก็ส่งเลขบัญชีมาหาผมแล้วกันนะ โอเคอย่าลืมด้วยสำหรับยินดียินดีด้วยนะครับสำหรับรางวัลทั้งสี่คนนะครับอย่าลืมทัก เพจเทนโกตี้ช็อปด้วยนะทุกคนแล้วก็ส่งเลขบัญชีมาหรือว่าส่งเป็นอ่า Open ไอ ดี มาก็ได้นะครับอืมอย่าลืมแคปหน้าจอตัวเองมาด้วยนะผมจะได้รู้ว่าเป็นคนนั้นจริงๆนะครับประมาณนี้เลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้น่าเสียดายคุณคมกิจด้วยนะที่ไม่ได้เงินยี่สิบบาทจากผมไปนะครับยังไงก็อย่าลืมทักมาด้วยนะคุณเออย่าลืมทักมาด้วยนะครับมารับเงินยี่สิบบาทนะครับประมาณนี้เลยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆที่ดูคลิปนี้จบนะครับใครดูจบแล้วพิมพ์มาหน่อยนะครับว่าหนึ่งหกแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ได้และขอแสดงความเสียใจคนที่ไม่ได้ด้วยนะครับคุณบอลไม่ชีวิตไม่ได้ใช่ปะคุณยอก็เซเว่นก็ไม่ได้ คุณเอ็ดนิวได้วรพาไปแล้วไม่เป็นไรนะครับ โอเคมีคนไม่ได้สองคนนะขอโทษด้วยนะครับจริงๆก็อยากจะแจกอีตัวนี้แหละแต่ว่า งบมีแค่นี้จริงๆนะครับยังไงเดี๋ยวดีไม่ดีเดือนหน้าอาจจะแจกกันอีกรอบนะครับต้องดูต้องดูก่อนว่าเดือนหน้าเป็นยังไงนะครับประมาณนี้เลยสำหรับวันนี้นะครับโอเคถ้าใครดูจบพิมพ์มาหน่อยนะครับว่าหนึ่งหกแล้วก็คิดเห็นยังไงกับไอ้ วงแหวนเวทอันเนี้ยทุกคนก็สามารถมาพิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้ส่วนตัวผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะทุกคนสองร้อยห้าสิบคูปองอ่ะมันแอบเกลือทุกคนแอบเกลือจริงนะครับผมว่าแต่ว่า skin ถ้าได้ skin พวก skin อาร์ทริดเนี่ยผมก็ว่าคุ้มแต่ว่า skin อาร์ทริดเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์ warp ทุกคน น่าจะไม่มีปะนะครับโอเควันนี้ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆที่มาเล่นกิจกรรมตอนแรกเนี่ยผมไม่คิดว่าคนจะมาเล่นกิจกรรมเยอะขนาดนี้เว้ยทุกคนแต่ว่าทุกคนเนี่ยเล่นกันหมดเลยยกเว้นคุณคมกิจน่าจะน่าจะคลิปน่าจะไม่แจ้งเตือนนะทุกคนเพราะปกติคุณคมกิจเนี่ยก็มาเยอะอยู่แล้วทุกคนดูดิ เขามาแทบทุกคลิปเลยนะแต่ช่วงนี้น่าจะแบบยุ่งๆนะผมคิดว่านะเพราะว่าปกติคุณคมกิจเข้ามาเนี่ยเห็นไหม เขามาอย่างบ่อยทุกคนดูดิสองร้อยยี่สิบเก้าดวงนะต้องขอแสดงความเสียใจคุณคมกิจด้วยนะครับแหม่น่าจะมาเล่นกิจกรรมด้วยกันวันนี้ไม่เป็นไรวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนจริงแล้วอย่าลืมทักมาหาผมทุกคนทั้งสี่คนแล้วก็ขาจรอีกคนหนึ่งนะคุณ เอ นะครับก็อย่าลืมทักมารับเงินยี่สิบบาทย้ำอีกครั้งนะครับว่าส่งเลขบัญชีมาหรือว่าส่ง Open ไอ ดี มาก็ได้เดี๋ยวผมเติมให้แล้วกันนะครับโอเควันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าใครไม่รู้นะพิมพ์ว่าอะไรนะพิมพ์ว่าเทนโกติช็อปนะทุกคนเทนโก ติด แล้วก็ช็อปเข้าไป พิมพ์อย่างนี้ทุกคนเทนโกติดติดติดเนี่ยเทนโกติช็อปนะครับก็สามารถพิมพ์กันไปได้นะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันเจอกันครับผมบ๊ายบาย